เพื่อนที่รักทั้งหลายไม่ใช่ทุกคนที่จะกล่าวโปเชงหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงของตนองโดยพาอย่างยิ่งสตรีที่เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วการแต่งงานเปรียบเสมือนการบักกระมันสัญญาและผูกคำมาใหม่ทั้งในของความรับผิดชอบและจักติ แต่หัวใจของมนุษย์นั้นไม่ใช่เครื่องจักรที่จะสามารถสั่งให้หยุดหวั่นไหวได้ตามใจปรารถนาบางครั้งความรู้สึกบางอย่างก็ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันและแผ่วเบาดุจสายลมที่พัดผ่านเข้ามาในใจแล้วประทับร่องรอยไว้ นั่นคือช่วงเวลาที่สตรีผู้มีภรรยาแล้วคนหนึ่งกำลังหยาบซ่อนความรู้สึกเพื่อเสิกไว้ให้กับชายอื่น เธอ ไม่เคยเอ่ยมันออกมาและอาจกำลังพยายามไปซุยความรู้สึกของตัวอย่างสุดกำลังแต่อาจมันนั่นเป็นสิ่งที่ซ่อนไว้ได้ไม่นาน และมันจะเผยตัวออกมาผ่านสัญญาณอันละเอียดดังต่อไปนี้ เธอหันมาใส่ใจรูปลักษณ์อันของตัวองเป็นพิเศษ ในวันๆเธออาจเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่พิถีพิถันเรื่องการแต่งกาย ขอเพียงเสื้อผ้าสะอาดและผมปูเรียบร้อยก็เพียงพอแต่ในช่วงหลังมานี้ คุณจะสังเกตได้ว่าเธอเริ่มร้อนจงดูและตัวองค์มากขึ้น เธอจะคอยดับตามลิปสติกสีอ่อน เหลือสรันจุดรอยสอยอย่างใส่ใจ และไม่ลืมที่จะประพรมน้ำหอมกลิ่นจางกดขังก่อนออกจากบ้าน โดยสาปาอย่างยิ่งในว่าและที่อาจจะได้พบเจอกับคนในความสนใจ เธอยิ่งให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียดเล็กจอน้อยโยถูกปลนนารือพระในส่วนลุกของผู้หญิงทุกคนนั้น ปราณาที่จะดูงามที่สุดในสายตาของคนที่ตนอยากชื่นอยู่ดังคำกล่าวที่ว่าคนรักดอกไม้พรากกลิ่นหอมฉันใด สตรีก็อยากเป็นที่รักของใครบางคน ไม่จะเขินอายเกินกว่าจะเอ่ยปากฉันนั้นแววตาที่ลบเลี่ยงทันทีที่ปลอสบตา บางครั้งเพียงแค่สบตากันเพียงสีวินาทีก็สามารถบอกและเรื่องราวในใจได้นับล้านคำเมื่อสตรีอยากมีใจให้ใครสักคนไม่ปากจะไม่พูด แต่สายตาของเธอไปล้อมองหาเขาคนนั้นในหมู่ผู้คนอยู่โซ แต่ทว่า ในวินาทีที่สายตาสบประสานกันเธอกลับจะรีบเบิร์นหน้าหนีไปในทันแนกเรากับกำลังซ่อนความผิดบาปันใหญ่ลวงเอาไว้ นั่นไม่ใช่แววตาของคนเขลาแต่เป็นแววตาของผู้ที่ทั้งอยากเข้าแต่ก็ทั้งหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เธอจะยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อชื่อของเขาถูกเอ่ยถึง คุณเคยสังเกตไหมว่าในขณะที่กำลังพูดคุยกันอย่างปกติ แต่ทันทีที่ชื่อของผู้ชายคนหนึ่งถูกเอ่ยขึ้นมา สตรีคนนั้นกลับโผล่ยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัวไม่จำเป็นต้องมีคำพูดโดยเพียงแค่สังเกตสีหน้าท่าทีที่ขัดขืนและรอยยิ้มจาง ที่เหมือนถูกจับได้คาหนังคาเขานั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เข้าใจได้ว่าเขาคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาในหัวใจของไทยนี่คือปิกิยาที่สะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงไม่จะตัวจะยังไม่รับก็ตาม เธอริมเปรียบเทียบสามีของเธออีกกับชายอีกคน นี่คือสัญญาณที่สังเกตได้ง่ายที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากที่สุดเช่นกันเมื่อผู้หญิงริมหวั่นไหวกับชายอื่นโดยไม่รู้ตัว เธอจะรีบหันกลับมาเพ่งพิจารณาสามีของเธอองแท้จะริมเปรียบเทียบตั้งแต่การกระทำคำพูดไปจนถึงความละเอียดอ่อนแม้แต่ในเรื่องเล็กน้อยชัดที่คอยภายในตีต่ออาจไม่ได้ตำหนิสามีต่อหน้าแต่จะแสนอกฝันความผิด หวังที่คอยอึด เพิ่มพูนขึ้นในแต่ละวันนั้นเป็นพราวในเฮา ของเธอได้มีตอน แบบของใส่อีกคนไว้ซ้ำ ระเบียบเทียบสีแล้วดังคำที่ว่าเมื่อนำคนมาเทียบคนหัวใจก็พร้อมจะเปลี่ยนทิศทางเมื่อความรู้สึกมีที่ให้เปรียบเทียบ ใจคนเราก็ยอมเอนเอียงไปทางที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองถูกเข้าใจ มากว่า เธอริมฝันกลางวันและรอบนี้เข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัว สตรีมีพันธะที่ อยากรักคนอื่นมักจะไม่เสร็จนอกพูดแต่จะเสร็จนอกผ่านความม้อยลอยเธอจะใช้เวลาอยู่ขึ้นเดียวป่วยขึ้นนั่งนิ่งอย่างครุ่นคิดหรือจอยมอยอยู่ในวังคัดเทหามักจะกลับไปอ่านข้อความข่าวควานฟังคลิปเสียงซัมมาหรือจินตนาการถึงเศร้า ถ้าหากตอนนั้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่กำลังอกใจ แต่เป็นผู้หญิงที่กำลังจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่ถูกกบไม่กล้าที่จะหลักไม่สามารถที่จะเปิดเผยแต่ก็ไม่สามารถทบเขาคนนั้นออกไปจากใจเช่นกัน เธอจงใจเล็กเลี่ยงที่จะเอ่ยถึงชื่อของเขา หากไม่มีความรู้สึกพีเคสต่อผู้หญิงจะสามารถพูดถึงใครก็ได้ด้วยท่าทีที่เป็นเธอร่มชาติแต่ถ้าหากแท้ใจหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยชื่อของผู้ชายคนหนึ่งเป็นการพาโดยพาเมื่ออยู่ต่อหน้าสามีเหลือเพียงสนิท หรือไม่อยากให้เพื่อนสนิททับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชายคนนี้มากนัก นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเธอกำลังสนบางอย่างที่พูดอยากเอาไว้และยิ่งพยายามสนท่าไหนก็ยิ่งชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดที่เพราถ้าหากไม่ได้คิดอะไรแล้วจะปิดบังเพื่ออะไร เธอจะอ่อนแอและเสร็จท่าที่ปองโตแหวงรุนแรงเมื่อถูกสงสัย ลองกังล่างหยอกเธอเล่นโตว่านี่กะ ดูเหมือนจะแอบชอบนายคนนั้นอยู่ใช่ไหม หากคำพูดนั้นจีใจดำเขาอย่างจังเทจะเสร็จเมกิริยาตอบโต้อย่างรุนแรงในทันที อาจจะหงุดหงิดโมหรือรีบเปลี่ยนเรื่องคุยอย่างรวดเร็วปีกิริยาการป้องกันตัวที่รุนแรงเกิน ความจำเป็นนี้เกิดขึ้นเพราะภายในใจของเธอกำลังสับสนวุ่นวายอย่างหนัก เธอรู้ดี ว่าความรู้สึกของตัวเองนั้นไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่สามารถควบคุมหัวใจได้ ดังนั้นสิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็คือการที่ความลับในใจจะถูกเปิดโปง คำสาปปัจจาใจเมื่อทางเดินในชีวิตคู่เงียบเหงาเกินไป หากเรามองจากมุมของจีเลเทอรง เรายอมรู้ดีว่าเมื่อมีสามีแล้วไหมแต่การคิดถึงใจอื่นในใจก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่หากเรามองด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ เราจะตระหนักได้ผู้หญิงคนหนึ่งจะไม่ว่าไงอื่นเลย หากชีวิตสมรสของเธอนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความเข้าใจไม่มีใครจะดุนเล่งทางนอกจากว่าเส้นทางที่กำลังดินอยู่นั้นมันเดียวดายเกินไป ดังนั้นแทนที่เราจะรีบตัดสินผู้ชายที่เป็นสามีอาจต้องลองหันกลับมาทำตัวองค์ว่าเพียงยาที่เคยเงนำมองเราด้าวเวเวตาที่ชื่นชมและปิมรัก ทุกวันนี้เธอจึงมองไปที่อื่นนั่นเป็นเพราะผู้หญิงแม้จะมีสามีแล้วแต่ก็ยังคงต้องการความรักต้องการการรับฟังและต้องการความอาใจใส่นั้นอาผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เสมอ และเพื่อให้เขาใจสภาวะหัวใจนี้ยังลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราขอชิญรับฟังเรื่องราวและคำสารภาพจากผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ร่วมรับฟังร่วมทำเข้าใจและลองพิจารณาดูว่าเราจะเห็นใจได้หรือไม่ บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจตัวองค์เลยจึงโทฉันไม่รู้ว่าตัวองค์ต้องการอะไรกันแน่ฉันยังรักสามีอยู่หรือเปล่า ทำไมคนสองคนที่ใช้ชีวิตรวมกันมานานหลายปีวันหนึ่งถึงได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าความตื่นตนความสอบพอและความหวั่นไหวมันได้จางหายไปจนหมดสิ้นแล้ว เราสองคนดินเคียงข้างกันมานานวุ่นวายอยู่กับการหาเลี้ยงชีพพบจนละเลยที่จะเติมความรักให้กันเราเข้าใจกันดีสิจะน่าเบื่อถึงที่สุดแล้วฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะดูค่ำข้างในโลกภายนอกแต่ในเรื่องของความรัก ฉันยังคงต้องการคำพูดที่อ่อนหวานและการดูและอาใจใส่แต่สามีของฉันกลับมองว่าความโรแมนติกเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวที่ยังไม่มีภาระครอบครัวมีหลายครั้งที่ฉันเยหาวอ้อมกอดเยหาจูบสักครั้งในวันครบรอบที่เขาลืมไปแล้ว แต่เขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องพอใจ จนตอนนี้ฉันจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่เราจูบกันคือเมื่อไหร่ และวันหนึ่งฉันก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งในงานเลี้ยงเล็กโจดเขาก็เหมือนกับฉัน มีครอบครัวแล้วแต่ทว่าสายตาที่เขามองฉันคำพูดที่เขาทำและความใส่ที่เขามอบให้มันทำให้หัวใจของฉันเต้นผิดจังหวะผู้หญิงจะอ่อนยาที่สุดก็ในยามที่เธอรู้สึกเดียวดาย และเขาคงเป่ากระตัวขึ้นมาในตอนที่ฉันรู้สึกอ้างว้างและว่างเปล่าที่สุดพอดี คืนนั้นเขาขับรถมาส่งฉันได้จอดรถทางจากบ้านพอสมควรโดยให้ตุปลูว่าแปลกว่าสามีคุณจะเข้าใจผิดดีว่าคุณจะลำบากทุกเรื่องราวว่ามันก็เป็นแบบนี้ เมื่อมีครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จากข้อความไม่กี่ประโยคการโทรศัพท์โทรไม่กี่ครั้งเราก็ริมนัดจอกันทานเขาดื่มกาแฟ ทุกกันทุกวันที่ฟานไปเราต่างคิดถึงกันจนตับคลังความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยมีกับสามีเพียงแต่มันนานมากแล้ว นานจนเหลือนหลังชายคนนี้กำลังทำให้ฉันตระหนักว่าฉันไม่ใช่แค่แม่บ้านลูกสองที่น่าเบื่อและจืดชืดทุกคำพูดของเขาทุกการกระทำของเขาทำให้ฉันพุงโพช้ำเขาทำให้ฉันพุงช้ำ ครั้งหนึ่งหลังจากที่เรานัดเจอกัน เขาเอ่ยปากเชิญฉันเข้าโรงแรมแม่มจึงอยู่ที่ฉันหลั่งไหลเขามากแต่การจะเข้าไปถึงขั้นมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาทำให้ฉันหลังลอยอย่างหนักฉันไม่ใช่คนโสด ที่จะเดินไปจนสุดทางของความรักแล้วจะได้รับอะไรตอบรับมา สุดท้ายฉันจึงตัดสินใจลองใจเขาดู เราเช่าห้องพักในโรงแรมเล็กจอกแห่งหนึ่งปรยากาดูเหมือนว่า เขาก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปได้ไหมคะ ฉันถามขึ้น เราสองคนต่างก็มีครอบครัวแล้วนี่ แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ งั้นคุณก็เลิกกับไพรนอย่าสน ฉันก็เลิกกับสามีสิกะเราจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยนุดได้อะ ในชาวาพริบตานั้น ฉันเห็นแววว่าตาที่ตกตะลึงของเขา เขาริมพูดจะไม่เป็นสำอางถูกปลอนนับร้อยแบบ และในห้องปวงควางวำลุงนั้น ฉันก็ยังพอมีสติปัญญาเล็งลืออยู่พอที่จะรู้ได้ว่า เขาไม่ต้องการทิ้งครอบครัวของเขาไปเขาออกใจ ฉันก็ออกใจแต่เมื่อพิจารณาดูแล้ว ฉันกำลังพายไปเขาอย่างลับครับ ฉันเดินออกจากโรงแรมนั้นโดยไม่พูดอะไรอีกสักคำ ฉันกลับไปนอนที่บ้านไม่สองวันเพื่อให้สติกลับคืนมา ฉันลาเรื่องทั้งหมดแน่ไม่ฟังแม่มองฉันด้วยความให้รักแววตาตุ้มไม่ป้อยความปิดวังรักคนสงสารไม่พูดว่า ชีวิตคนเรามันไม่ใช่นิยายรักนาลูกที่จะเรียกร้องอะไรมากมายขนาดนั้น สามีของลูกรักลูกเขาถึงอยากจะอยู่กับลูกไปเช่าชีวิตแต่ผู้ชายคนนั้นรักลูกเพราะเขาใครอยากจะดินกับลูกไปขายสงสาร สามีของลูกไม่ได้ทุ่มทุลาและพละกำลังทั้งหมดในลูกเพราะเขายังต้องก็แปลงไว้ดูแลครอบครัวและสร้างชีวิตแต่ผู้หัวใจคนนั้นดูเหมือนจะรักลูกปานจากลูกเกินแต่เขาก็รักลูกไม่กี่วันนอนกับลูกไม่กี่ครั้งแล้วเขาก็จะทิ้งลูกไป สามีของลูกดูแลชีวิตของลูกแต่ผู้ชายคนนั้นดูแลแค่ความรู้สึกของลูกเท่านั้นลูกจะไปหาจากที่ไหนคนที่จะทำหน้าที่ทั้งสามีและพ่อได้อย่างสมบูรณ์กับเป็นคนรักที่ร้อนแรงและโรแมนติกได้ในคนเดียวกัน อย่าสร้างความลำบากให้ตัวเองเลยลูก บันแห่งชีวิตสมรินโซเนียกาวอกไปมันง่ายแต่จะกลับเข้ามันยากนะ คืดให้ดี ฉันลืมตาเตือนขึ้นมาเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างความเงียบสงัดช่างผิดปกติไม่มีเสียงเจือยเจ้าของลูกก็สักพักฉันถึงนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์บนตัวเจอมีกระดาโนตวงอยู่เป็นลายมือวัดของสามีแฮนไม่หลับสบาย พอกับลูกเลยไม่อยากกวน พอพาลูกชอไปบ้านปู่กับย่านะแม่ตื่นแล้วตามไปนะ ฉันลุกขึ้นนั่งแสงแดดส่องกระทบใบหน้า จึงซีนอาเราต้องผ่านคืนที่มืดมิดเสียก่อนถึงจะได้เห็นความจิตเจ้าของดวงตะวันความสุขไม่ได้อยู่กล่าวโตเลยตุกเราต้องเหนืออยากตามหาและชอกครีไข่ใน ที่ฉันหยุดตัวองได้ทันก่อนที่จะก้าวว่างสู่ไว้หากวันนั้นฉันทรอยใจสามีและก้าวขึ้นเตียงกับชายคนนั้นไปคงไม่มีทางให้วนกลับคืนมาได้อีกแล้ว บอบเธอรุก เพื่อนที่รักผู้หญิงเราหลายครั้งก็ไม่สามารถอธิบายความสับสนในใจของตัวองได้เวลาที่อยู่ข้างกายสามีหลายครั้งก็บอกตรงว่าต้องยอมรับไม่เข้าใจเย็นชาไปบ้างแต่ยามค่ำคืนที่ความเหงาเข้าครอบงำจิตใจ ผู้หญิงกลับโหยหาชีวิตอีกแบบหนึ่งชีวิตที่ได้รับความรักความอาใจใส่และการปลอบประโลมในส่วนลึกของหัวใจผู้หญิงทุกคนต่างก็ใฝ่ฝันถึงเพียงสิ่งเหล่านี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวและคำสารภาพในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจสภาพจิตใจของตนยงเลือเข้าใจจิตของผู้หญิงที่คุณรักประไรของคุณ ได้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันและรักกันมากขึ้นต่อไป